เทสน้ำอ้อยสด เครื่องยูโกเรนี่ของอิตาลีนะครับ ตอนนี้เทส น้ำอ้อยสดนะครับ ว่าเครื่องยูโก เรนี่ของอิตาลีเนี่ยจะสามารถทำได้ดีแค่ไหนนะครับ สำหรับเครื่อง ทำน้ำอ้อยสดนะครับ ดูการทำงานนะครับ การทำงานก็ใช้งานได้ดีนะครับ ออกมาสวยเลยนะครับ บ่งบอกว่า สวยงามนะครับ นะครับ สำหรับน้ำ ที่ ท่านต้องการเป็นสเลอบี้เป็นเกล็ดหิมะ สามารถใส่ได้นะครับ น้ำเขียวน้ำแดงโค้กกาแฟนะครับนมสด นะครับน้ำมะพร้าวนะครับ โยเกิร์ตนะครับ น้ำเต้าหู้ใช้ได้หมดนะครับเป็นสเลอบี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับมีทั้ง บริการ ซ่อมนะครับ พร้อมอะไหล่นะครับ ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง สาม สี่ สาม ดับเบิลยู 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 ดอท moncoolmart ดอท คอม นะครับ หรือไม่ก็เว็บ เพจก็ เครื่องกดน้ำหวาน Mon-Cooll นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับสอบสอบถามได้ครับ ท่านใดสนใจนะครับปรึกษาได้ครับ นะครับ จะเป็นเครื่องยี่ห้ออะไรเรารับซ่อมได้นะครับ ลองลองปรึกษาได้ครับ เครื่องสวยงามนะครับตอนนี้ สวยงามสวยงาม ทั้งขายทั้งเช่าทั้งซ่อม พร้อมอะไหล่นะครับ รับซ่อมทุกชนิดนะครับผมสวัสดีครับท่านใดสนใจก็ลองปรึกษานะครับ